เอาไปหายซะนี <1> 1> ่ได yeah, ้เท่านี่ปะมันมันก็จมจมจมเบื่อเบื่อสื่อแนังนอญฮะฮัลโหลสวัสดีสวัสดีสวัสดีทุกคนสวัสดีลุงป้าน่าสวัสดีพ่อแม่เบิร์ตุกทุกคนเนาะดื่มสาวพุทธิไทยแล้วบอสเนื่องจากว่าสาวพุทธิไทยไปได้ลงคลิปไปห้าหกมื้อแล้วทุกคนเนาะ เนื่องจากว่างานสาวผู้ไทยน่าร้ายหลายโซงงันปีใหม่เป็นโซงวันที่เ6้าหกเสเจ็ดแปดเก้าก็คืองานสาวผู้ไทยน่ารายแห่งสาวผู้ไทยเข้างานตีห้าทุกมือ้อเนาะแล้วก็เลิกห้าโมงคู่มือ้อพอวางงานน่าร้ายหลายแทบจะไม่มีเวลาเอสไปเลยเลยนะทุกคนว่าซีมาถ่ายคลิปไห้ทุกคนคะบึ่งกันกะไม่ได้มีเวลาถ่ายเลยเลิก,ลก,ลกงานมาก็มื้อแล้วก็นอน ก็เลยไปอัดคลิปลงนะทุกคนแต่มื้อนี้สาวผู้ไทยซีแมนลงคลิปคือเก่าแต่มื้อนี้มาเปิดช่องอยูทิจันเนาะจันทบ,บุรีหรือว่ายู่ที่ระยองเนาะระยองเขาก็ว่ามันคือเนอะอาะเพราะวอเอามาจันเอามาหาป้าหาลุงยอยู่สวนหยางซึ่งเขาใช้เวลาในการมากะเขามา,าตั้งแต่เอารถมาแต่6กโม่งนะทุกคนมาฮอดพี่พอดี เก้าโมงเคงเกือบจะสิบโมงถือว่าไก่เนาะตอนเขามาเขาไปได้ถ่าย,ยคลิปไม่เบิ่งนะเพราะว่าวฟ้าวเมื่อคืนนี้เขามีเมื่อคืนนี้นนวันที่หนึง่งเดือนหนึ่งเนาะเขามีการจัดงานเลี้ยงอยู่ที่โรงงานก็มีการเต้นห้องเพลงเฮ็ดกิจกรรมหลายๆอย่างเนาะทุกคนและก็คือสาวผู้ไทยเลิกคืนนี้ก็เดึกเนาะเป็นเวลาอยู่ห้าทุ่มกว่าหรือว่าบานเฮาเอินว่าสิบเอ็ดโมงกลางคืนเนาะ แต่ว่าอยู่ไทยจะ5ทุ่มเนาะ5ทุ่มกว่ามาและสาวประทไทยก็อาบน้านอนตื่นมื้อเช้ามาก็คือแบบมียตื่นนะตื่นแต่ตี5ตอนแรกว่าจะมาออกมาตีาทุกคนก็แต่ก็คือมันมีไหวเนาะทุกคนก็คือได้กินกันเมื่อคืนแลวก็ได้ลิ้นได้ย่างกันหลายอย่างกับเมยเนาะแต่ก็ม้นแต่ก็คือว่าละเพื่อก็เมยตื่นตอนเช้าตี5ว่าจะออกมาแต่5โมงนะให้มาหอดตอนเช้าๆแต่กับ เป็นไปไม่ได้ออกมาหกโมงกว่าคือเก้าแล้วมอดพีก็คือเก้าโมงครึ่งเกิดจะสิบโมงนะ<ม>งงสาวผู้ไทยก็เลยไปถ่ายคลิปเพราะาฟ้าออกมาเนาะซึ่งตอนนี้สาวผู้ไทยก็อยู่ที่เฮือนปลาเฮือนลุงเออมาแล้วเนาะธรรมศาสตร์ก็คือเป็นแบบบ้านเราเองอเดี๋ยวสาวผู้ไทยสิมาถ่ายให้ทุกคนเบ่งนะ<อ>แต่ก่อนไปถ่ายสาวผู้ไทยสว่าดสบายดีปีไหมวัตถุกุทุกคนเด้อขอให้ทุกคน ยูดีมีแห้งนาะเจ็บอย่าได้ใครย่ามีเนาะสบายดีปีใหม่น้ำกันเนาะเดี๋ยวสาวผู้ใดสิพาทุกคนไปเลาะส้มเบื้องบรรยากาศอยู่ที่เมืองจันที่เฮาเอ้อมาเนาวะว่ะมันเป็นเนืรื่องบรรยากาศคล้ายบ้านเฮาแห้งทุกคนอยู่โซนยางนะเดี๋ยวเฮาสิพาไปเบื้องเขากรีดยางกันเนาะแต่ว่าสาวผู้ไทยยันไม่ได้กรีดสาวผู้ฎายิจะไปเบื้องป่าเบื้องลุงกรีดยางเนาะ าาพราะว่าสาวผู้ไทยกรี๊นี่เป็นเดี๋ยวเฮาไปเบิ้งกันเลยนะทุกคนเนาะแต่มื้อนี้เฮาอ้อมากอะอ้อ,อมากับทีมงานคือเกนะ่าเนาะมีเพอมีแม่อะไรกะมีน้องครอบครัวสาวผู้ไทยเนาะอะไรกะหมู่อ้อมาแค่สองคนอ้อ,อมาแค่เบ้าตันอะไรกะเบ้าตีน้อยเบ้าแทกนะ็กเนาะซึ่งน้องแปงไ่ได้ออกมาน้องแปงว่าแม่ไ่ให้ออกตัวเลกว่าเว้ากันว่าเสียอ้อมาเบิร์ดแล้วน้องแปงว่า พอโทรไปว้อกันไปว้อกันมาน้องแป้งว่าบอกอกแม้ไม่ออกันซันก็นเลยแต่ยายวีก็โทรโทรว่าให้ออกมาโลดมาเป็นยังดอกแต่น้องแป้งก็คือมีอ,อ้อเพราะว่าเพื่อนกันเหมาค้างเนะทุกคนเดี๋ยวอันเข้าไปเบิง่งเขาอีกอย่างหรือไปเลาะเบิง่งบรรยากาศกัน,กนเลยเนาะ,ะนี่ทุกคนตอนนี้สาวไทยสิพามาเลบิงึงอันนี้จะเป็นจักโซนยังเขาปุ้นนี่นะ จะกกอีกอย่างเดียวพาไปเบ่งนะทุกคนแต่ว่าชาวผุ้ไทยมีหูเนาะว่ามันคือกกคนเ,เลยนะเห็นแต่เขาปูอันนี้ก็จะเป็นท่อน้ําที่เขาซีดเซนหรือว่าเขาวดตรต้นไม้บอกอันนี้คือกกเลยทุกคนพปหูชาวผุ้ไทยมีหูเราจะเป็นโซนยี่พูนแต่อันนี้น่าจะเป็นบอนเขาเก็บยางบอกชาวผุ้ไทยก็มีหูเนาะมีอันนี้จะเป็นบรรยากาศภายในโซนยางนะทุกคนนี่มีกกมะพร้าว ซซ่งแถวนี้จะมีค่อยมีเฮือนคนเนาะซซ่งเฮือนปลาเฮือนลุงฮาก็อยู่พูนอันโกงมะพร้าวบางเนาะอันนี้จะเป็นโกกยางเนาะสาวผู้ไทยกยันยังมีเคยเห็นกันเ่อ,เ,อเขากิีดยางกันแบบเลยคนนี่โคตรหลายเลยผู้บรรยากาศอืมทุกคนกว้างแห่งเนาะถ้าหลงนี้ สาวผู้ไทยจะคิดอยู่เสนเนาะแบบสุดแสงตาเลยนะคนแล้วแล้วตอนนี้เฮากะมาหอดโซนยางเป็นที่เรียบร้อยเนาะแล้วเฮากะได้ถ่ายละบรรยากาศให้ทุกคนเบ่งซึ่งทุกคนก็น่าจะแปลกๆเสียงสาวผู้ไทยบเ,เพราะว่าเมื่อคืนนี้สาวผู้ไทยไปเต้นเนาะหรือว่าเชบานน้ำแล้วกะไปเป็นนันลีดเดอร์น้ำเนาะเสียงก็เลยหายหายเวลาเที่ฮวไปมีงานกิจกรรมมีอย่างแต่และอย่างเสียงเฮาก็จะหายก่อนมูเนาะทุกคน จะเป็นพลเสียงแต่นะเดี๋ยวเฮาสิพาทุกคนไปเลาะเบิงเนาะเลาะหาตาหาลุงเขาคิดอย่างกันอยู่มองไลยเนาะเมื่อนี้ก็คือมาจับกล้องคนเดียวนะทีมงานเฮาก็ยังอาบน้ากันอยู่นอพราวะเอ่มาแต่ละคนบางคนก็นยังไปอาบน้าเพราะว่าเอามาแบบกระทันหัน,นแบบเมยกันแต่เมื่อคืนเนาะตื่นกันนี้ท่านนะ <S <S เดี๋ยวเฮาพาไปเบิงเดี๋ยวทุกคนเด้อเวาอคิดอย่างกันจบบเลยเพราะว่าสาวผุ้ไทยเคยเห็นแต่ในอัน คลิปของคนอื่นเนาะแต่ว่าสาวไทยยังมีเคยเห็นแต่เกิดมางมเงี้ยเห็นเขากิดอย่างเดี๋ยวพาไปเบิ้งนะทุกคนอันนี้จะเป็นอย่างที่เขากีนมานนินี่ทุกคนอ่นแล้วมันมันขึ้นมีไหลลงมาอันนี้เป็นกะเขาหากักหรออ๋อมันค่อยๆไหลลงมาเนาะน,น,นี่ทุกคนอันเดียวยัดนึงแล้วเนาะ๋อ้ค่อยๆไหลลงมา ไปเบิ่งกอกอื่นกันอีกต่อเนาะแต่กกนี้เพิ่นมีกกกรีดแหละกับกกที่เพิ่นบริกรเนาะอันนี้เป็นถ้ยสำหรับซื้อ,อยางหลานเฮากัฝุ่นหายเก็บอย่างนเนาะไปเบิ่งเฮาเห็นปลาเห็นลุงแล้วเนาะปลากับลุงกัอยู่พุ่น เห็นแล้วเดี๋ยวเฮาย่างไปหาป้าลุงก่อนนะมาเบิ่งว่าป้าลุงเห็นหลานสิดีเจอบ่เพราะว่าแต่ละคนเห็นไปแล้วหลายคนเนาะยังเห็นอยู่ป้าอีกคนนึงเนาะทุกคนอืมเป็นเลขาวอลเนี่ยนะคนโมโหเนาะโอ้ยวาแก่ที่ตรงงานพได้คนโมโหให้ได้ใช่พามาตัวแก่นี่เลยพ่อแก่พ่อแก่ตัวนี้ทำไปได้แค่อะไรออก สบายดีป่ะสยดีปีหม่อยาไล่ก็ไล่านี่มันคกแืเป็นเนีนี้ขี้มันเนาะอันนี้ขี้ยางอืมอมางก็ไล่ไปใ้วให้หันจักรันวิวก็ได้เงินเรีย ไปเมือแม่ปก็เมื่ o, oh. อปลาปลาเดมเอแล้ว่างัแล้ววะเมื่อเมื่อกระป๋าในไทยยังหรกระป๋ากลุงมารเจ็งเออมันจะเป็นสีแบบนั้น ไอ้ตุ่แก้มบอกได้เออมีคีมันนั่นแหละน้ำน้ำเก็บหมดแล้วเป็นแบบนี้เนาะเฮ้ยมีเปียมันทุกคนหาชิมานอนท่าน,นี่แหละโอเคมีเป็ดเนาะ จะเป็นบรรยากาศภายในโซนยางนะทุกคนพี่สาวผู้ไทยพามาเลาะเนาะเสียงกะได้ยินเสียงนกเสียงไก่เนาะเป็นบรรยากาศแบบบ้านเขาเองสาวผู้ไทยมากแบบนี้อยู่แล้วนะทุกคนก็เลยแม่ก็เลยพาออกมาหาปลาหาลุกเนาะเสียงพี่น้องทางพ,อพ้อเนาะก็เลยเออมาเพราะว่าตอนแรกจกัคสิพากันไปใส่มันบม่มีม่องไป่นะทุกคน เขาก็เลยว่าจะเอามาหาป้าหาลุงอยู่พี่เป็นแบบคือบ้านเฮาเองเนาะมีเป็ดมีไก่เซ้งม้อนี้เขาก็สิพากันสลองปีใหม่เนาะเขาก็เฮ็ดกินกันอยู่บ้านพุ่นแต่ว่าสาวพุทยมาลเลาะเบ่ง่วนยางน้ำป้าน้ำลุงเนาะทีมงานเฮาก็เขามีมาหาน้ำสาวพุทยมาเองก็เลยจับกล้องเองนะทุกคนก็นเลยถ่ายไปเห็นแบบนี้แหละเฮาก็เลยถ่ายบไ้เห็นหมดน,น,น,นะเพราะว่าสาวพุทยจับกล้องเองเนาะ แล้วคือลืมมันไหมจับกล้องเนาะลืมขาตั้งกล้องมานำทุกคนจ้กฟ้ามีฟ้าแล้วมาก,ก็คือจับเองแบบนี้เลยเนาะเดี๋ยวเฮาซีกลับบ้านแล้วเพราะว่าตาบอกว่ากลับไปสิเพราะว่าเปิดกับป้าแล้วกันยังดนนะแม่บอกวออ่าออกมาพี่นะอากาศจะหนาวแม่ว่ะ แม้ชีวิตจะเคืงเสื้อแขนยาวออกมาเนาะสาวไทยกัจับแต่เสื้อแขนยาวส่วงขายยาวที่มาเป็นซุดเนาะก็ะเลยพ่ากันถือเครื่องเสื้อแขนยาวมาหลายแต่เอามามันก็ไม่ได้หนาวอากาศมันแดบ,บบานเทาเลยนะทุกคนอากาศเย็นสบายธรรมดาตอนนี้เรากำลังเลาะกับนะเพราะว่าปลาบอกให้กับแล้วปาแบบมต้องมา ไฮฟ้าเจ็ดอย่างค่ากับบริซอยนะคะข้าวเอดมีเป็นเนาะทุกคนและอีกอย่างก็เครองค่ากับเบริถือมาปีนเนาะป้าวายางมันสิชิชทรงมันสิเปิลพันยานหลางสาวคนเื้นจำลาสะออนผมสาวไทยเนาะป้าว่าผมเงาเงาเพราะว่าเราจงไว้ได้หลายปีเติดน,นะสี่ปีเนาะแต่กระตัดอยู่ตัดเลยเลยปีละ เธอสองเธอแต่กัดตัดมีอันนั้นไปเลยกัดมีอ้อตัดอ้อมีหลายเนาะตัดมีหายย่างอามากเลยทุกคนมาเชือ,อมาเหินปลาโตอ,อืมยู่นี่กอะไก่ปลาเกาเลี้ยงนะทุกคนมืาไห่คือสิคิลักเนาะหายย่างหายย่างเผาเคอร์อม่ได้เลยอะ่ะคือไปลงลุ้มผู้จักโซนพปเลยเนาะ ส่วนมะพร้าวบ่ผู้ลงทั้งผู้นะทุกคนเย,ย็นเย็นนี่นะนู่นเหินปลาหอเนะทุกคนเนาะที่ิมาหาพ่อแม่แล้วพ่อหยางปุ้นเจาายย้าพุทธายางออมเลยนะไปแต่ผู้มาพีเลยอะ่กะก็มามมองนี่เนาะ น,นี่เขายังไม่ได้กีดเนาะมองแมนบอกน่าจะยังไม่ได้กินะมามาเมื่อเดียวกับไก่ดินจำนล้ทุกคนห้องมียุดเลยจ้าเพิ่งจะเพิ่กจะห้องมาสันเท่าก็แค่ย่างไปไกลก็มีได้เนาะเศร้าหรือบอ่เศร้าเก็บเลยฮะจะกมองเลิกนี่ เขากินเปที่สองโมงเป็นเวลาเปล่าละ่ะเป็นเวลาโอ้หลานเขากับเจมเด้อว่าไงเป็นเจมเนีย่ยถ้าจนมันเต็มบ่จังเจ็บ <c oughs> <c oughs> โหไงเป็นบ่าวเหแล้วเนาะ อันนี้จะเป็นทางที่เ้ามานะทุกคนมีหนองน้ำนำ้ำตาดพ,พู่นะคือที่มีป่าหลายนะทุกคนแต่ว่ามันมันเลิกกะเขามีกล้าลงตลอาไม่ได้ทำม,ง,มงลงจะลงไปหาปลาเด้เนาะแม่น้ำบอกองไงทุกคนนี่ทางก็ข,ขี่เข้ามาเป็นทางไปนะทุกคนไม่เห็นขี้ดินเลย ทางผู้ก็เป็นส่วนอย่างที่เก้าจะเป็นน่าจะเป็นแชมป์ของไพรของลาวเนาะสาวผู้ไทยกำลังถูฟังน่าจะมีคนเก็บฟังนีเจ็บเป็นม่องป้าเขาเก็บเนาะนอันนี้ก็จะเป็นเฮือนอยู่วทางพี่เนาะนี่เฮือนค่ะสาวผู้ไทยผ่านมาสาวผู้ไทยหินก่อนไหมสาวผู้ไทยเราอยาไปหามาเกงทุกคนอันนี้มาเเ้ง กินกับต้นกับรากมีครบนะอยู่พี่นะที่อยู่บ้านเถาเอิงด้วยเนาะชาวภูไทมากมาสิแหละหนูวะนี่เอ้ามีหนูเซย์ป้าทุกคนคักอะไรอ่ะปิงเนาะหนูธรรมศาสตร์นี่เซลตันเซลเบสกูก็มี่อันนี้ว่าแท็ก บานี่เซตันเขาเด๊เอพรานี oh, yeah. ่มือดำมือดำมือดำไม่ดำกอดหนูเปิ้ลน้องเพลงเมื่อคืนนี้เปิ้ลได้ทีนึ่งนะทุกคนนี่นะเปิ้ลต้องเล้งแล้วล่ะมือนี้ไม่บอกหมู่กัเธอกำลังเจอกันละซานหมู่ห้องเพลงกัขึ้นไปเต้นซอยเนาะนะทุกคนปี๊หนูเบาตีน้อยยังยังยังนอกนาะยังมีตื่นต้องทำกุ้ยนึ่ง อันนี้สาวฮันนี่ใคอยูเซมันนี่อยู่เดีมื่อ้เาขาดไปขาดแปงขาดสแป,ง,สแปงคนเดียวเนาะแป้งออกมาแป้งลาดนวเด้น้องแป้งใครมาเบิ่งคคิดนี่นไ,นไฟือแฮงกันคัทอะไรไฟนี่ บัาท็กปีงหนูทคนผสมพูดนะหนูวันเท่าสนอได้เหวอเกตาผสมอยู่พี่ตาดละเจริญอาหารเนาะรักอาท็เจ้าตอนนี้เฮากะทาทาาห้อัน ขา้าวเฮ็ดกินนะทุกคนยังไ่พากันกินขา้าวเอามาหอดกะนยังไปพากันกินขานะ้าวนะยังเฮ็ดกินอยู่ก็กคือปีงหนูตัมมะวุงเนาะซึ่งเขากกำลังปิ้งเขากำหาอย่างละทานะหาเนี่ยมึงหลายสิ่งหลายอย่างแถวมีเคยเห็นเนาะอาแเท็กยังป้งหนูอยู่นะทุกคนแต่ละคนก็นั่งเต็มอยู่ เห็นแต่แซ่บแมงมอปีหนูค่ะเชฟแท็คคือเก้าทุกคนเชฟแต่ละคนนั่งค้ากินนะตีน้อยยังนอกตีน้อยนอกเนาะอันนี้คุณพ่อิ่นไปซื้อของกินมาเนาะเขาลุงหาก็มานี่ ข้าว,วกนันเป็นพา่ามันเม่าล่าต่ำพี่จิเกนข้าวทุกคนปิงหนูปลาบะามกินหนูว้สันกินดนะ้วยกันเนาะ ด tamam ูเาตั decent. ้งกองต้องปี่อะไรกันคนไนี่ยกัอองไปอยู่ภูเก็ตอยู่ไปหากินหากิน นี่กคแจงแปป่าลูกไปป่าบอกเลงนี้ไมู่กแคป่าเซื่อ,อง<า>หอมหอมอีออามาเลงขวงนะจะมาสิถีพนรเก็บหาไงจะเบาน้องพร้อ,รอ,นอ,อมน้องคนที่ดีคนนี้นะแม่ละแม่อีนค่ะคนดีๆพร้อมมึง

นั่งเอาแลมของเราสาั่เอาเมื่อเป็นนัง่งพอดีแล้วเนาะอเออเป็นข้าวนะทุกคนตอนนี้เราก็กินข้าวแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนเอาสิพา,ากันมากินมะพร้าวปลา ลักมะพร้าวปลาเนี่ยมะกมะพร้าวเราแบบหลายแล้วมะพร้าวก็เป็นหลายเน,นาะมะพร้าวอ่อนนะเราผ่พพากันอยู่กินนะเขาอาจจะกินตะโนนมันนะเขาไปมากินน้ำมันกินแน่เนีน่ทุกคนเสียวหมอ่อนเนาะโอ้ยเสือสมือนนกูนีน้เนาะกุญยานนะมันยังอ่อนนะทุกคน น้องเขาเอ็นนะนะว่พี่ได้กินทุกอย่างนะกบตันแทบไปเซลมะพร้าว,ว,วเขาเปลี่ยนเค้งมันลอกแล้วนะทุกคน เป็นหอบที่สองมาลองหาปลามาเบิ่งปลาปันหยางบอกจะเข้าเอ็สพอเลยนะเขาก็มีงหุกเกี่ยวกับทุกอย่างนี้ครับเบิ่องๆนะอันนี้กับแท็ก,าากมาเบิ่งเขากะมาเบิ่งกันนีิแดดหมวกกับใบถือออกมา,าใส่เหล็กๆกต่ใส่หมวกของตีน้อยมาเลาะไม่เด้ ขาวอ็ดเป็นอย่างทุกคนใส่มาเห่ามาเห่าคนขี้ร้ายมันมันก็จมจมจมเ่อร์เ่อระ่อหมอว่าคมาให้ชเฉยนะเบื่อเบื่อหมงานเมื่อยยใสนะมันบริหารงานมันคือจะมีกินนามันีเนาะขคนรวยคนยังนี่เฮ็ดน่ะข้าวเฮ็ดตางกันกับเฮ้า พวกเขาอะเขานู่นกันดชาลานกันลานกับผขี้มาเบิ้งอันนี้เขาปุ๊กนี้เป่งป้าป้าก๊กเพื่อนี่ฮะก๊กทุเรียนกกทุเรียนเอาแล้วเอาแล้วก๊กเพืนเหรอะก๊กทุเรียนนั่นหันคุณอะไรมันยังเด็กฟังคุณค่ะข้าวฟู้กอันนี้ทำตะเกียมันยังทีารอันนี้ข้าวบ่มมีหัดสวนทุเรียนนะทวดฉีดยังหรอเด็ก เด็ดีเ้นั่นนี่นนคือก๊อกเรียนเนาะเฮาคือมีโฮเต็นถามปลาเนาะนี่โอ้ยสซนน้ำลานกระพากันไมเบิง่งปลาฮิตมาโทเฮคนแต่ม่มีเป็ดนะมีตะดอกวน มันจะเปลี่ยนมากนะทุกคนแล้วก็ยังมันตาอยู่นะทุกคนเฮิร์มมาจางแหงนี่หนูเขาลุงอบอีกเอาไปอบอีกอบอบในหลงอบความแหงตากนี่ตาหน้ามันนั่นสิเด็ดนะเด็ดน้ำซีซีเขาลุงอบ แห้งแล้วมันกับเป็นสีเหลืองๆคล้ายๆได้อยู่ไปยุมากะห้อนนะทุกคนไม่ได้เพลอเอดเขาพอเขาลุ่งกับกินกันยุพู้นเส้งเฮากันไม่ได้กินนะสภาพขึ้ยังมีไว้แห้งนะพอไ่ได้พักพ่อนมาหลายมื้อแล้วทุกคนมื้มอ สาวผู้ไทยไม่ได้พักผ่อนมาหลายมื้อแต่มื้องานหลายก็เข้างานแต่เศร้านำกับตอนนี้เนาะเดี๋ยวเฮาสิมาปิดคลิปเพียงเท่านี้นะสาวผู้ไทยเป็นเสือ้อผ้ามาฮ้อนอําน้ำอลไรกับเป็ีนนี่เนาะเธอหนึ่งสาวผู้ไทยซีมาปิดคลิปเพียงเท่านี้ทุกคนคลิปนี้ก็คือเอามาเทียวส่วนใหญ่ดูกระป๋ากับลูกเนาะวิธีอันละยองเนาะเดี๋ยวคลิปของเรามานี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวเาไปต่อกันว่าคลิปที่สองให้สิถ่ายเร็วงกัน ทุกคนเบิ่งนะมวันนี้คิวหากกับเจเพลงเท่านี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ไปกำลังเจอสาผู้ไทยเนยเด้อสวัสดีปีใหม่